เอานอนจริง
ค่อยๆ ค่อยๆเอามือปิดหน้าก่อน ค่อยๆชี้ซ้ายชี้ขวาค่อยๆ
นักดับเพลิง นักดับเพลิงน้อย
เอาไปเรื่อยๆทำเป็นลูกกำบังไว้ ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป เข้าไปเข้าไป ถุงปิด โอ้
ปิดแก๊สปิดแก๊ส ปิดแก๊ส
ง่ายไหม ง่ายแค่นี้พันแขน พันแขน จะปลอดภัยที่สุดกว่าวิธีอื่น ถ้าเราใช้วิธีอื่นไฟอาจจะแลบออกข้างถังอาจจะล้มถังอาจจะกลิ้งหมุนอันตรายเข้าไปใหญ่แต่ถ้าเราเข้าไปปิดวาล์วถังมันยังคงที่มันไม่มีโอกาสที่จะล้ม แต่การเข้าไปปิดวาล์วเราเอามือเปล่าๆไปปิดได้ไหม มันร้อนไฟมันร้อนเพราะนั้นแล้วเราต้องมีวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันตัวนั่นคือผ้าชุบน้ำแค่นั้นเอง ใบหน้าความร้อนที่จะท้าไปหน้าอีกมือนึงยื่นออกไปแล้วปิดวาล์วส่วนเดียวที่จะเข้าไปใกล้ไฟได้คือ นั่งครับนั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลงไปนั่ง ดูเป็น ดูฝาวิ่งขึ้นแล้ว ตรงเนี้ยเรารักษาปกป้องส่วนสำคัญเราได้หมดแล้วศีรษะใบหน้า ลำคอ ป้องกันหมดแล้วแต่แขนเป็นโล่กำบังกดแขนไหม้ขึ้นใหม่ได้ไหม ได้เนาะแล้วตกลงหนวดมีหนวดอะไรเนี่ย ครับศีรษะครับครับดีแล้ว หุบข้อศอกหน่อยนะหุบข้อศอกหน่อยหุบข้อศอกหน่อยหุบข้อศอกครับหุบข้อศอก เข้าที่ร่มเลยครับเข้าที่ร่มเลยครับร้อนเข้าที่ร่มเลย
ซ้อมอบรมดับเพลิงกันครับ
เข้าทางไหนถ้าดับในอาคารเข้าทางไหน เข้าทางประตูนะอย่าเข้าทาง
เอาเข้ามาดิ ไอ้เท่เข้ามาดิเท่เอาอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ก่อน
ทีมอพยพทีมอพยพ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาหาหน่วยดับเพลิงกันที่นี่โอ้แผนกดับเพลิง โอ้ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
ไปรายงานผอไปรายงานผอ
ครับขอบคุณมากครับ
ยืนใหม่ครับเมื่อกี้ภาพมองไม่เห็น หันหน้าเข้าหาผอครับหันหน้าเข้าหาผอยืนคุยผอ
ครับผมขอบคุณมากครับ
วางวางวาง
ก่อนมีเป
เอาไปพยาบาล ทีมค้นหาครับไปรายงานผอหน่อยว่าเจอที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยว ทีมค้นหาก่อนครับทีมค้นหาก่อน รายงานผอก่อน
ผู้สูญหายหาเจอแล้วครับพบอยู่หลังบ้านครับผม
อาการเป็นยังไงบ้าง
สำลักควันไฟครับผมหน้ามืด
มีแผลมีอะไรไหม
ไม่มีแผลครับผม
พยาบาลครับไปรายงานปฐมพยาบาลอะไรบ้าง
ผอ.คะจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ประสบภัยไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
เดี๋ยว
ไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวไป
ไม่เป็นอะไรมาก
ผอ.คะจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ประสบภัยไม่ได้เป็นอะไรมากไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ทีนี้ก็ทุกคนฟังผอเนาะเดี๋ยวผอกล่าวสรุปเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็ ได้รับบาดเจ็บ
วันนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่ไม่รุนแรงมาก มีผู้สูญหายก็คือพนักงานของเรานะครับ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการสำรอกควันเล็กน้อยจากการตกใจจากเพลิงไหม้ ซึ่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไม่มีอะไรเสียหายมากมาย ไม่มีอะไรได้รับบาดเจ็บมากมายครับ เกี่ยวกับพนักงานเรา ส่วนการไฟไหม้ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากมายครับ เสียหายเล็กน้อยไฟไหม้เล็กน้อย ผมจะทำการรายงานไปให้กับ ผู้จัดการทราบอีกทีหนึ่งครับส่วนเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บไม่ต้องส่งโรงพยาบาลครับ ขอบคุณมากครับ
มาถ่ายรูปกันหน่อยนึง มุมไหนดี เดิมเนาะขอ